สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย และก็เพื่อนๆชาวยูทูบทุกคนค่ะ จ่อยสายแซ่บมาแล้วค่ะ มื้อนี้จ่อยได้หยังมาแซ่บค่ะ นี่ค่ะ ไอ้ซุปหน่อไม้จานใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ นึ่งใหม่ๆค่ะ กับมาพร้อมของแกล้มนะคะเนาะ อันนี้อันเป็นอันแหนมค่ะ แล้วก็ ไอ้คล้ายๆหมูยอนะครับอันนี้ปลาซาบะทอดเกลือนะคะเนาะ ผักแกมเขาก็จะมีนี่ค่ะใบบักตูมอ่อนนะคะ ผักกาดขาว ผักกาดเขียวเป็นผักกาดขาวผักกาดขาวค่ะแตงกวา ถั่วพูค่ะ อันนี้เป็น โหระพา ใบ อย่างไรจำบ่ได้ค่ะจำบ่ได้จำหัวค่ะแล้วผู้ใดจำได้ก็บอกจ้อยผักแพ้วค่ะผักแพ้วผักชีลาวค่ะผักมาเป็นสวนเลยค่ะก้อนแซ่บนะคะเนาะก็ขอขอบคุณนะคะเนาะผู้ที่เขามากดติดตามเขามา Subscribe เขามาไลค์เขามาแชร์ให้จอยค่ะยาวกันเลยค่ะอย่ารอจ้ะผู้ใดสำหรับเพื่อนใหม่นะคะเนาะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปค่ะเดี๋ยวจอยตามไปนะคะอีก3วันเดี๋ยวจอยตามไปค่ะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ มาเลยค่ะมาแซ่บกัน ปุ๋ยข้าวเยนะคะเนาะจอยกับกินข้าวเยแต่ใดค่ะ กับผักแพรวนะคะเนาะ สุดยอดเลย สัญญาณมันบ่เผ็ดค่ะก็ใส่มันไปค่ะลูกโดด จอยเป็นคนกินเผ็ดเนาะค่ะเนาะจอยกินอาหารรสจัดแบบเผ็ดๆจัดๆบ่แม่นเค็มเนี่ยค่ะบ่แม่นจัดเค็ม จอยกินไปน้อยนึงแล้วค่ะเพราะว่าจอยอัดกรอบนึงแล้วจ้ะเนาะแต่มันไฟมันเต็มเลยค่ะเครื่องมันดับเลยค่ะ โทรศัพท์จอยดับเลยค่ะใส่บ่ได้เลย ก็ต้องได้กลับขึ้นมาเฮ็ดใหม่ค่ะ ดำบักคักเลยค่ะปลาซาบะ <laughs> มันเป็นทอดทิ้งเลยค่ะ ทอดดีๆนะคะ ซุปหน่อไม้กับใบตุ่มอ่อนนะคะเนาะ สุดยอดค่ะ กินอยู่บ้านนะคะมื้อนี้เนาะ ฝนมันตกไหมคะจักสิไปกินอยู่ไส ไปแล้วมันก็สิได้ย้ายไปย้ายมาอยู่ คร้านย้ายเนาะค่ะ อยู่ไสก็แซ่บได้เนาะค่ะเนาะขอแต่ว่าเราหิว ถ้าอาหารมันแซ่บ โอ๊ยไม่กินยากแท้ เอาลูกโดดใส่ลงไปนะคะ ใส่มันลงไปเลย โอ๊ยไม่กินยากเลยมาขึ้นยากแท้ โอ้ยแซ่บบักคัก เวลาคลิปแล้วค่ะ คลิปนี้จ้อยกับสิกินให้เบิ่งแค่นั้นค่ะ ก่อนนั้นโทรศัพท์จ้อยสิตัดไปนะคะเนาะ ก็ขอขอบคุณคุณหลายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย